ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เอ้ยหวานเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เอ่มดูจากที่มันมีรอยเท้าหมาเยอะแยะขนาดนี้แล้วก็มีพวกกรงหมากรงแมวต่างๆน่าจะเป็นร้านซักผ้าแน่ๆเลย
ร้านซักผ้าบ้าอะไรนี่มันคือร้านขายสัตว์เลี้ยงหวานหวานก็ดูจากนี้ดิมาเป็นแบบของตกแต่งที่เป็นแนวแบบแนวสัตว์เลี้ยงอะหวานเนี่ยเป็นแบบลายปีหมา
อ่ะ อ่ะเหรอ ไหน เอ่อนี่ของตกแต่งเขานึกว่าหมามันแบบมาวิ่งรอบอันนี้แล้วเหยียบเหยียบเหยียบไปสิ
ไม่ใช่มันคือเขาเรียกว่าแบบผนังตกแต่งเว้ย
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยหวานดูดิมันมีรูปเมียนี่ด้วยมันบอก <laughs>
ไออินน่ารักจังทุกคนแต่ว่าน่ารักไม่สู้แมวอ่ะหรอกฮ่าฮ่า
in the baby มันก็ไม่เล็ก เอ้ยแล้วแต่ว่ามีแต่ว่ามีน้องชิบะแล้วก็มีน้องเมียวเหมียวไม่เมียวสีดำด้วย
ใช่แมวดำโอ้ยทำไมมันหน้าจอมันทะลุอย่างนี้
เออหวานก็มีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคือทำไมแกไม่เอาแมวมาขายที่นี่เลยอะ
ใช่ ไม่เอาเขาเลี้ยงดีแล้วเขาจะมาขายทำไม
ทุกคนครับทำคอนเทนต์ครับทุกคนถ้าใครไม่ถึงหนึ่งหมื่นไลค์ผมจะขโมยแมวหวานมาขายนะครับ
อ่า
แล้วก็เอาเงินไปซื้อเขาเรียกว่าซื้ออะไรดีทุกคน
ทุกคนอาจจะเอาแมวการไปแบบว่าไปไปปล่อยวัด
อย่าลืมคอม อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับหยอกๆนะทุกคนผมพูดเล่นนะครับทุกคนอย่าจริงจังนะเว้ยทุกคนบางทีทุกคนก็จริงจังเกินไป
<laughs> ทุกคนอาจจะแบบแบนการแบนการอะไรเงี้ยทุกคนไม่ได้นะ
มันบอกว่า I came in here to look for a new pet มันบอกว่าเรามาที่นี่เพื่อซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แต่ว่าเจ้าของร้านมันล็อกประตู
ดันปิดใช่ปิดแล้วก็ล็อกประตูไว้นะ
อ่าเจ้าของร้านทำงั้นทำไมดูจากโอ้นี่คือหน้าเจ้าของร้านใช่ไหมเนี่ย
คืออะไรอ่ะ เออทำไมหน้าตาเขาดูโรคจิตจังอ่ะ
เฮ้เฮ้ You will make a great pet คุณจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่สุดยอดโอ้ไม่นะมันจัดเรามาเป็นสัตว์เลี้ยง
อ๋อ คือเขาจะจับเราเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไปขายใช่ไหม
โอ้ยหัวเราะด้วยทุกคน
Find the key
Find the key โอ้ย
can open the เออนี่ไง
โอ้ยกุญแจอยู่ที่ไหนอะผมไม่เห็นกุญแจเลยอุ้ย
ไม่เห็นเลยจริงๆทุกคนอันแบบอันเบลออะ
ทำไม ทำไมกุญแจหายากจังเลยก็บ้าแล้ว
แต่โอ้ย การดูดิตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรมันอ้ายการมันกินเขา
งูเหลือม งู งูงูเหลือมหางกระดิ่งเหรอ
ฮะงูเหลือมหางกระดิ่งมันต้องงูหางกระดิ่งแล้วก็งูเหลือมต่างหากดิเออไม่สนเอา
โอ้โนเราถูกกินโดยเจ้างู
ไปแล้ว ใช่มันคืองูมันคืองูอะไรอะ งูเหลือม
ไม่รู้แต่ว่างูแต่ไม่รู้เหมือนกันมันมันเป็นงูสีเขียวแต่เขาว่ามันไม่น่าใช่งู
อันนี้ต้องเป็นน้ำกรดของมันแน่เลยอะ
เขาว่ามันไม่น่าใช่งูเขียวนะเพราะว่าถ้าเป็นงูเขียวจริงๆมันมันต้องตัวตัวเล็กๆอะทุกคนงูเขียวมันตัวเล็กนะครับ
ไม่แต่นี่คือในเกมไง
ก็น่าเป็นงูเขียวงูเขียวหางกระดิ่ง
ไม่ขาดหรอก easy มา อิว
Oh this is yucky but is โอเคต้องสไลด์ลงไป
อันนี้คือ นี่คือตูดมันใช่ไหมเนี่ยอิวอ้าวทำไมมันไม่สไลด์ล่ะ
อีหวานอี
อีการกลายกลายเป็นอึ
อี หวานหวานอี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 
อึงูไปแล้ว อิวอิวอิว see something อ่ะมีทางออกเฮ้ยการดูหมานี่ดินี่มันมีอ่ะ
อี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 
อ่ะ การเขาตก
เอ้า เอ้ยเขาตกเหมือนกัน
อ่าแกอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
ที่รักเนี่ยก็อยู่กับแกแล้วโอ้โนเราตกลงมาในท่อนะครับเราต้องปากัว
เราตกลงมาในท่อแน่เลย ใช่
ตามท่อนี้ไป
ทุกคนดูสิมันมีปลาหมึกตัวโคตรจะใหญ่อยู่ตัวอ่าไม่นะ
แล้วปลาปลาหมึกมาทำอะไรในท่อเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิมันอาจจะหลุดออกมาจากสวนสัตว์
ที่รักแต่คำว่าน้ำจะเป็นน้ำที่สะอาดนะทุกคนเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามีฟองสบู่นะครับ
ตาดิ มันไม่ใช่ฟองสบู่มันคือไอ้แบบกรดหรือเปล่า
กัมมันตรังสี
เออสักอย่างอะ
ในแกลองพูดดิกัมมันตรังสี
กัมมันตรังสี อ่ะเห็นไหม
อยู่ซื่อๆวันอยู่ซื่อๆ
อะไรอ่ะยูซื้อก็ตายดิ ไปเลยทุกคนเราจะไม่สนการ
<laughs> ก็บ้าละ
การ แก
What's out this squid
แก แกขวิดเขา
เราไม่ได้ขวิดแกแกกระโดดบ้านเอง
แกผลัก แกผลักเขาอะ
หวานผู้ชายคนนี้มันบอกเราว่าเอ้ยดูเจ้าหมึกนี่เจ้าหมึกนี่มันดูเป็นมิตรมาก
อะไรอะ เย้ดูเป็นมิตรจังเลยอ้าว
อ๋อ
การแกทำอะไรลงไป
เพราะว่ามันดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักอะไร
หนวดมันใหญ่มากทุกคนมันอาจจะจับเรากินก็ได้นะแต่แกลองโดนหนวดมันดีมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่าไม่แกจะโดนเองดีวะทำไมต้องมาใช้เขาด้วย
<laughs> เอาพวกแกมาทีหลังไงแกจะต้องแบบรับจบ ทุกคนเราออก มาจากท่อแล้ว
Dog ate angry pet bird เออต้องหลบจากเจ้านกที่มันโกรธอยู่โอเคนกโกรธ
เออมัน นกโกรธ แล้วเราต้องไปไหนต่อเราต้องโดนนกตัวนี้กินเหรอป้าน่ะ
แล้วเรา
อ้าว
เออ
เราโดนกินจริงเหรอ
อ่าเราอยู่ในกรงนกเราอยู่ในกรงนก
อ๋อไม่ใช่เราอยู่ในกรงนก
โอ้โน
นี่คืออะไรเนี่ย
เราถูกเราอยู่ถูกจับอยู่ในกรงนก
ใช
เจ้านกโก่รธไอ้นกโกรธเอ้ยแกทำอะไรฉัน
นกโกรธ เรียกนกโกรธด้วยนะทุกคนประเด็น
นกโกรธ
นกโกรธ
หมอต้อง save ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มา save ตรงนี้
save แล้วแหละ โอเค แล้วมันยากหรือเปล่าก็เลยต้อง save บ่อยๆหรือว่ามันกลัวเราตก
อ่า
อะ
มันน่าจะกลัวเรา
ทำไมมันออกง่ายจังเลย
ทำไมมัน easy จังเลยอ้าว
เออทำไมด่านนี้ easy จัง
อะไรเนี่ย it look like big animal มันจะมีตัวอะไรพังออกมา
ออกจากกรงแล้วก็ ออกจากกรง หืมอุ้ยบ้านนะ
อะไรอ่ะ จากด้านหลังเหรอ
ตัวอะไร ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรนะ
เอ๊ะหรือว่าอยู่ในถ้ำนี้เหรอตามมาเร็ว
ไม่มีอ่ะ เขาถึงก่อนแกอีก
เขาถึงก่อนเนี่ยเห็นไหมดูจากภาพเขาได้
อะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อระวังหินที่มันจะหล่นลงมาเอ้ยหวานมันมีสัตว์ป่านั่นมันคือตัวอะไรนะ
ไหนวะ เห็นมีเลย
ด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายไงไม่เห็นนะนั่นไง
ซ้าย อ๋อโอ้ยนั่นมันหมีอ๋อหมีมันขว้างหินมาหรือเปล่า
ไอหมี
โหทุกคนหมีอย่างกับไททันนะโคตรสูงโคตรใหญ่
นี่คือเราออกมาได้เนี่ยเราเข้าเราอยู่ในกรงนกไม่ใช่เหรอล่าสุด
ใช่แล้วเราก็แบบว่าเหมือน หนีออกมาได้อ่ะ อุ้ย
โอ้เราเราจะเก่งเกินเราจะเก่งเกินไปแล้ว
อ่า แค่เราเก่งแต่ด่านมัน easy
อันนี้คือเราเข้าไปในเหมืองมันอะ
อุ้ยแล้วเข้ามาทำไมอ่ะ
เลยฉันติดอยู่ในเหมืองต้องสไลด์ลงไป วิ วิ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 
แล้วเราเข้ามาในเหมืองทำไมล่ะทำไมเราไม่ขอขึ้นรถไปแล้วก็หนีออกไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าเราจะโง่กันไป
<laughs> โอเคอะไรเนี่ย
บอกว่าเราไปทางแม่น้ำ
ริเวอร์ไปทางไม่อ๋อนี่ไง
นี่นี่รักมานั่งเรือเร็วเรือสำราญ
ทำไมไม่เห็นไปเลย
ไปยัง
อ๋อนี่ไงอุ้ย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 ทุกคนมันสามารถไปได้โดยไม่มีใบพาย
เฮ้ย อ๋อคือแก คือแกบังคับได้เหรอ
ไม่ได้ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
นั่นมันไปไกลจังเลย
มันไปเอง
ไปเร็วอ่ะมันไปเร็วอ่ะ
มันไปเอง
นี่คือเราออกมาแล้วเลยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนเรายังไม่ออกไงมาก็ไม่รู้
ไม่รู้ดิหรือว่าเราต้องออกจากรูนี้ก่อน นี่เอ้ยอ่ะโอ๊ยอะไรเนี่ยการเก็บบังคับได้ปะแกอยู่ข้างหน้า
เออบังคับไม่ได้นะ
อ้าวแย่แล้วเราจะตายไหมเนี่ยอ้าวแต่เราก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บนะ
เออไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันเหมือนของตกแต่งมากกว่า
เออตกแต่งเขาก็นึกว่าแบบเราต้องแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้ยหวานโอ
อุ้ย โอ๊ยกาตก้ตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยกิ้งเลยกิ้งเลยอุ้ย เฮ้ยเรามาที่ไหนเนี่ยอุ้ยเรารอดแล้วใช่ไหม
อันนี้เรารอดเนี่ย
โอ้ทำไมมัน easy ขนาดนี้เนี่ย
ฮ่า
โอ้โหทุกคนทำไมมันถึงง่ายขนาดนี้กันเนี่ย
ย รอดแล้วทุกคน easy มาก
ได้แล้ว
โอ้ย โอเคครับทุกคนนะใครอยากเล่น map นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ให้ใต้ล่างคลิปเลยละกันนะครับทุกคนนะก็นะครับใครที่ชอบพี่กับพี่หวานก็อย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
subscribe เราสองคนกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
พี่หวานกี่ sub แล้วเนี่ย
สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
สองแสนแล้วเออหนึ่งหมื่นแล้วผมก็หกแสนแล้วทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่กับพวกเรานะครับช่วงนี้ก็คนดู
คนติดตาม ใช่ค่ะทุกคนรัก เอฟ ซี ทุกคนเลย
หายไป แต่ผมก็ไม่หยุดลงคลิปนะครับที่พวกเราสองคนทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมันได้นะจ๊ะคือแบบทำให้ทุกคลิปเลยทุกคนเพราะตอนนี้คือแบบ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะเราแบบคนที่จะอิ่มตัวนะหวาน
เรา ใช่ใช่เราคอนเทนต์ตันแล้วนะคะน้องๆสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าอยากให้ทำอะไรอะไรยังไงนะคะ
ใช่คือผมก็เบื่อใช่แกล้งเหมือนกันแบบแกล้งเยอะเกินไปแล้วอะ
ใช่มันมีแต่แบบเดิมๆทุกคนดูดิการต้องใจร้ายขนาดไหนถึงแกล้งหวานทุกคลิปทุกคลิปได้อะทุกคนคิดดู
อาจจะไม่หนุกกันนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนนะก็เจอกันใหม่ที่หน้าทุกคนซีโอเคนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนยาว
อ่า